はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์โซเลียซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ สอง ปี pso2 ของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global นั่นเองนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นการฉลองของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global แต่ว่าฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็จะมีด้วยเช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีกิจกรรมอยู่บางส่วนที่มันจะเป็นเฉพาะของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global นะ ซึ่งในตอนแรกนี้เดี๋ยวขอพูดถึงส่วนที่มีเหมือนกันก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็ตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ สอง ปีในครั้งนี้ จะมีระยะเวลาให้ สอง สัปดาห์นะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมไปจนถึงวันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มาเริ่มจากกิจกรรมส่วนแรกก็คือตัวกิจกรรม Boost Event ซึ่งกิจกรรม Boost Event นะครับ ก็จะมีการแบ่งเป็น สอง ช่วงก็คือจะเป็นสัปดาห์แรกกับสัปดาห์ที่ สอง ซึ่งสัปดาห์แรกนะครับก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะมีการบวก Boost อี เอ็กซ์ พี ให้กับโล่ New Genesis เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ หรือก็คือจะเป็นตอนนี้นะ คือถ้าหากว่าเรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวเสาดิวเคอร์ดีไวก็จะเห็นนะครับว่าจะมีการเขียนเรื่องเกี่ยวกับแคมเปญ Boost แล้วก็มีโลโก้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ด้วย ก็คือจะเป็น อี เอ็กซ์ พี Boost จากกิจกรรมส่วนนี้นะครับ ที่จะมีการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาไปจนถึงวันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ Rare Drop เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือก็คือในสัปดาห์แรกเนี่ยจะเป็นการ boost อี เอ็กซ์ พี สัปดาห์หน้าก็จะเป็นการ boost เกี่ยวกับ Rare Drop นั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะทำการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ก็คือสามารถมาฟาร์มสัปดาห์นี้ได้ แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์ที่เรียกได้ว่าเป็นการฟาร์มของกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัวกิจกรรม keyword นะครับ ซึ่งกิจกรรม keyword นะครับของเกมนี้นะ มันจะมีการบอกคำ keyword มา แล้วก็ให้เราพิมพ์คำคำนั้นนะครับ ลงไปในช่องแชทของตัวเกม ซึ่งขอย้ำว่าเป็นช่องแชทของตัวเกมนะ ไม่ใช่การพิมพ์ลงในส่วนของตัวช่อง item code นะครับ คือมันมี สอง แบบนะ คือ item code กับฝั่งของช่องแชท ซึ่งคำ keyword เนี่ย มันจะเป็น keyword ของการพิมพ์ลงในช่องแชทนั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาที่เราพิมพ์ไปแล้วเนี่ยก็จะมีการรับเรื่องกับตัวแคมเปญ item มาที่ตัวหัวข้อตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการบอกมาแล้วทั้งหมด สอง ตัวนะ ซึ่งคำ keyword ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ จะมีการบอกทุกๆ สอง วัน ก็คือจะเป็นในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ มีนา แล้วก็วันที่ หนึ่ง กับวันที่ สาม เมษายนนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมด หก คำ ซึ่งตอนนี้ก็มีการบอกมาแล้วทั้งหมด สอง คำด้วยกันนะครับ ซึ่งที่เขาบอกเนี่ยจะเป็นทาง Twitter หลักของทางฝั่ง อาร์ pso2 นะ ก็คือจะเป็นของทางฝั่งญี่ปุ่นอันนึง แล้วก็ฝั่ง Global อันนึง ซึ่งก็จะมีคำ keyword ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างเช่นฝั่งโซนญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ย ก็คือตอนนี้มีคำแล้วคำหนึ่งใช่ไหม แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คืออย่างเช่นแบบนี้นะครับ อันนี้ทำให้ดูนะ ก็คือทำการเปิดช่องแชทขึ้นมา แล้วก็ทำการ Copy คำ keyword ลงไปในช่องแชทแบบนี้ แล้วก็กด Enter พิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วเราก็กลับไปดูที่ Campaign Item อ่ะตอนนี้จะเห็นนะครับว่ามันจะมีคำ keyword เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคำด้วยก็คือถ้าหากว่าเรามีการพิมพ์คำ keyword ที่ถูกต้องก็จะมีการได้รับในเรื่องของตัวไอเทมมาแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวไอเทมเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งสองเซิร์ฟเวอร์นะอย่างเช่นคำ keyword คำแรกนี้ก็จะได้รับเป็น Lord Augment สี่ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว power สาม shoot สาม tech สาม แล้วก็ arm สามนะครับซึ่งฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยจะใช้ชื่อว่า R ไมใช่ไหมมันจะเป็น Might ขั้นที่สาม Precision ขั้นที่สาม Tech ขั้นที่สาม แล้วก็ Deftness ขั้นที่สามนะครับซึ่งได้มาอย่างละสองอัน แล้วก็ในขั้นที่สองเนี่ยก็จะได้รับเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Floor Scale นั่นเองนะครับซึ่งได้มาถึง สิบ อันกันเลยนะ ซึ่งกิจกรรมอันนี้เนี่ยจะมีการแจกเรื่องกับตัว Lord Augment แล้วก็เรื่องกับตัว Floor Scale เป็นหลักนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องของตัวคำนะครับผมเดี๋ยวจะแปะเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะก็คือสามารถทำการ copy คำพวกนั้นแล้วก็พิมพ์ลงในช่องแชทของตัวเกมกันได้เลยและนั่นก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวกิจกรรมที่มีเหมือนกันทั้งสองเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมส่วนที่มีเฉพาะในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global อย่างเดียวนะ กับตัว Retweet Campaign นะครับซึ่งมันจะเป็นแคมเปญที่จะให้ทำการ Retweet โพสต์อันนึงของทาง Twitter หลัก pso ทู ของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับแล้วก็ถ้าหากว่ายอด Retweet เนี่ยครบตามที่กำหนดแล้ว ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ Global ก็จะรับไอเทมตามนี้ไปเลยนะครับก็เริ่มจากถ้าหากว่า Retweet ครบถึง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง Retweet ก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับท่า Emote หนึ่งหกห้า Ready Stand หนึ่ง ไป แล้วก็ยังได้รับตัว Rappy Shepherd Filter นะครับ หรือก็คือ Rappy ชุบแป้งทอดนะ ซึ่งมันจะเป็นไอเทมที่จะ boost เรื่องเกี่ยวกับ อี เอ็กซ์ พี m s c e n t e r แล้วก็ระดับอะไรพวกนี้นะครับ คือมันจะเป็นเรื่องของตัวไอเทม boost ที่เราสามารถเอาไปกินกันได้ แล้วก็ถัดมาถ้า retweet ครบเป็น สี่พัน retweet ก็จะรับไอเทมเพิ่มเติมดังนี้นะครับ ก็จะเป็นท่า Emote สองเก้าสี่ on standby สอง แล้วก็ Rappy ชุบแป้งทอดอีก หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็จากนั้นถ้าหากว่า retweet เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอีกทุกๆ สองพัน retweet แต่ว่าสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น นะ จะได้รับเป็นแต้ม Star Gem ยี่สิบ Star Gem นั่นเองนะครับ หรือก็คือถ้าหากว่าแคมเปญนี้เนี่ยสามารถ retweet ได้จนถึง สองหมื่น retweet แล้ว ก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับท่า Emote สองตัว และเป็นชุบแป้งทอด สอง อัน แล้วก็แต้ม Star Gem ที่เยอะถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เอส จี กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นหากว่าต้องการเรื่องของไอเทมพวกนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปทำการ retweet กันนะครับ แต่ว่าไอเทมที่เป็นของรางวัลพวกนี้เนี่ยจะได้รับอีกทีนึงก็คือจะเป็นตอนช่วงกลางเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับโอเคครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ สอง ปี pso ทู ของทางฝั่ง Server Global ในครั้งนี้นะครับ ก็คือจะมีตัวกิจกรรม boost ที่จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ในสัปดาห์แรก แล้วก็ระดับในสัปดาห์ที่ สอง นะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นคำ keyword ที่ให้ทำการพิมพ์คำ keyword ลงในช่องแชทของตัวเกม ก็ถือว่าได้รับของรางวัลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคำ keyword นั้นก็สามารถดูที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือว่าจะดูที่เพจของผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีการแปะข้อมูลเกี่ยวกับคำ keyword เนี่ยกันอยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือคำ keyword นะครับ อันนี้ลืมพูดไปว่าถึงแม้ว่าเราจะพลาดคำ keyword คำแรกไปแล้วก็ตาม ก็ยังสามารถทำการพิมพ์ย้อนหลังได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าต้องพิมพ์เฉพาะในช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้นนะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาไปจนถึงวันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว Retweeter Campaign ที่เป็นเฉพาะของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global อย่างเดียวที่จะให้ช่วยกันรีทวีตเพื่อที่จะรับเรื่องของตัวไอเทมเนี่ยกันไปทุกคนนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมไปช่วยกันรีทวีตนะอ่านี่คือรายละเอียดของตัวกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมกิจกรรมฉลองครบรอบเนี่ยมันดูน้อยจังเลย ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับจะยังมีกิจกรรมฉลองครบรอบอีกอันหนึ่งด้วย ก็คือจะเป็นการฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของ New Genesis นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่จะเริ่มขึ้นในเดือน ห้า หรือก็คือเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ซึ่งหากว่ามีการประกาศรายละเอียดของกิจกรรมอันนั้นมาแล้ว เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปบอกต่อกันไปเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน